ดีครับ อยู่กันในเกม kaijuno8 นะคลิปนี้แนะนำผู้เล่นใหม่ แล้วก็คนที่อยากจะเริ่มเล่นเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมกาชา เพราะฉะนั้น เริ่มมาหาตัวอะไรดี ตู้ pick up ตอนนี้ที่เป็น limited จะมีแค่ตัวชางันนะครับน้องเป็นตัวโล่แล้วก็สามารถใช้ทำ damage ได้ด้วย ตัวเนี้ยเหมาะมากที่จะ ดี ไอ ดี เปิดในช่วงนี้ ซึ่งถ้าใครมาเล่นในช่วงเวลาหลังจากเนี้ยดูคลิปอัปเดต tier list ในช่องได้นะ เพราะเกมนี้ผมก็จะทำอัปเดตเรื่อยๆเหมือนกัน ส่วนเรื่องแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรอะ่ะ แนะนำให้ดูคลิป tier list ต่อ แต่หลักเกมเนี้ยเริ่มมามีตัว damage สองตัว สามารถใช้แบก ไอ ดี ได้อยู่แล้ว หลักๆ ถ้าไม่มีชางันอ่ะควรจะมีตัวโล่ติดไว้อย่างน้อยหนึ่งตัว ซึ่งตัวที่ทำหน้าที่แบบเดียวกับน้องได้ก็จะมีแค่ผู้การการที่เป็น defender ผู้การอิซาโอะตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามาเล่นช่วงหลังจากเนี้ยอาจจะมีตัวที่ทำหน้าที่แบบนี้ได้เพิ่มขึ้นอีก ส่วนวิธี รี ไอ ดี ให้กลับไปหน้าแรกนะครับ รี ไอ ดี ให้เรากด delete account หากเราลิงก์ ไอ ดี ไว้อะถ้า delete ไปอะ ไอ ดี จะโดนลบใน เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นถ้าเจอ ไอ ดี ที่แบบรู้สึกชอบแต่ว่ายังไม่สุด เราจะรีก็กดลบ account แล้วก็ รี ไอ ดี ใหม่ได้เลย แล้วถ้าล็อกอินกับ account เดิมภายใน เจ็ด วันอะ ไอ ดี จะยังอยู่ แต่ถ้าไม่ได้ผูกอะไรไว้แล้วกด delete account ไปก็คือ ไอ ดี หายไปเลยอ๋อแล้วก็ผู้เล่นใหม่จะมีกาชาที่เป็นการันตีให้เลือก หนึ่ง ตัวได้ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยผมแนะนำว่าเลือกเป็น kaijuno8 หรือไม่ก็ตัวเกนสองตัวเนี้ยจะเป็นตัวแบก damage ที่ดีมากในช่วงต้นเกม แต่ไคจูจะดีกว่าตรงที่ตัวนี้ไม่ต้องทำ item ใส่ตัวละคร ถ้าเรามี damage อีกหนึ่งตัวแล้วอ่ะแล้วก็ใช้กับไคจูอ่ะมันจะปั้นง่าย โอเค หลังจากเคลียร์ story แล้วถ้าเรายังติดด่านแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ เกมเนี่ยถ้าเวลตัวละครเราต่ำกว่าบอสหรือว่ามอนในด่านเราจะโดน damage เยอะมาก เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปั้นตัวตัวละครให้เวลเท่ากับมอนที่เราไปสู้ แต่ถ้าถึงด่านที่มันมีเงื่อนไขจำกัดอย่างอื่นแล้วอะเวลเท่ากันก็ยังอาจจะแพ้ได้ อาจจะต้องใช้เรื่อง skill ของตัวละครแล้ว ซึ่งเกมเนี่ยตัวละครแต่ละตัวที่เป็นมนุษย์จะต้องมีการใส่ชุดประดับหรือว่า item อาวุธนะครับหรือก็คืออาวุธประจำตัว แต่ตัวไคจูเนี่ยจะไม่ต้องใช้ ผมก็เลยแนะนำว่าช่วงเริ่มต้นอ่ะถ้าไม่รู้จะเอาตัวไหนอ่ะแนะนำให้เอาไคจูมาแบก หรือจะรอเปิดกาชาไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ เกมเนี้ยตั๋วของสายฟรีแบบไม่ได้ทำอะไรอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่สิบ ใบนะ อันนี้เป็นตั๋วแจกจากกิจกรรมต่างๆทั้งนั้นเลยเพราะ ไอ ดี ผมเติมแค่ pass ส่วนตรงนี้จะได้อีกประมาณ สามสิบ ใบ ตั๋วของตู้ pick up ซึ่งแต้มกาชา pick up เนี่ยมันข้ามตู้ได้ เกมนี้มันกาชา pick up คือข้ามตู้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต้มสะสมไปได้เรื่อยๆ การันตีตัวละครจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ roll ส่วนอาวุธอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ roll โอเค พูดถึงการทำของตัวละคร คือเกมเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า speed ของตัวละครด้วย ไอ้ speed เนี่ยใครมากก่อนจะได้ออก skill ก่อน ซึ่งในอนาคตไม่รู้ว่าจะมีตัวละคร buff หรือว่า debuff หรือว่าตัวละครกลางโลกแบบไหนมาอีก ซึ่งมันจะทำให้ยืดหยุ่นกับการจัดทีมมากๆ เราสามารถที่จะบิวทีมยังไงก็ได้ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นการบิวของเนี่ยไม่มีผิดมีถูก แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยว่าอย่างยกตัวอย่างน้องโล่ชางัน น้องทำ damage ได้เพิ่มตามเปอร์เซ็นต์ def ของตัวเอง น้องชางันเนี่ยก็จะเหมาะกับเซตที่บวก def แต่ส่วนตัวผมเล่นแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าน้องต้องเปิดก่อนเพื่อน เพราะฉะนั้นผมจะทำเป็นเซต speed ให้น้อง แล้วก็มี effect rate ไว้กันโดนแช่แข็งด้วย น้องมีเคาน์เตอร์นะตัวนี้ ซึ่งเกมเนี้ยตัวแล้วตัวละครมันจะมี skill ที่แตกต่างกัน แล้วก็หน้าที่ในการใช้งานที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นเรื่องเซตเนี่ย อันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิด combo ทีมแบบไหนได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเซตตายตัว ตรงเครื่องประดับสวมใส่เนี่ย อันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ทำช่วงเวลร้อยนะ มันจะเห็น stat ตัวละครชัดกว่า ถ้าทำช่วงต้นมันอาจจะเสียทรัพยากรทิ้งเปล่าๆนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าสักเวลเก้าสิบเวลร้อยอ่ะค่อยมานั่งทำแต่เอาให้ดีคือดันตัวละครให้เวลตันที่หนึ่งร้อยก่อนแล้วค่อยมานั่งทำดีกว่า แล้วก็โหมดนี้จะเป็นโหมดที่เป็นดันสิบห้าชั้น ดันสิบห้าชั้นเนี่ย อันนี้ผมยังไม่อยากดันเวลร้อยผมก็เลยดันไว้เป็นเก้าสิบสามตัว แต่จริงๆ ถ้าทำเวลร้อยสี่ตัวใส่ไว้สองทีมเนี่ยก็เห็นมีคนผ่านสิบห้าแล้วนะครับ ในช่วงเริ่มต้นอ่ะแนะนำว่าดันเวลตัวละครสองตัวเวลร้อยก่อน มันจะแบกง่ายไอ้ด่านที่ต้องเก็บดาวเนี่ยค่อยมาดันเก็บดาวทีหลังก็ได้ เมื่อเราเล่น story ไปจนถึงตรงที่ไม่ไหวแล้วอ่ะให้มาฟาร์มของอัพตัวละครตรงนี้ ตอนแรกๆเราจะยังขาดที่อัพ อี เอ็กซ์ พี แนะนำว่าลงตรงนี้เยอะๆเลย กับเงิน เงินนี้ก็จะขาดถ้าเป็นสายฟรี ถ้าเติมพาจะได้เงินมาค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่ต้องฟาร์มเงินเยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่อัพเลื่อนขั้นตัวละคร รอฟาร์มตอนที่เราจะปลดหรือจะอัพตัวละครก็พอนะครับ Energy เกมเนี่ยสามารถเติมได้แค่วันละสิบห้าครั้งนะครับ แล้วก็เฉลี่ยที่ผมเห็นประมาณแปดชั่วโมงจะรีเต็มครั้งหนึ่ง ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทุกแปดชั่วโมงก็ได้ เข้ามากด burn Energy ทิ้ง ส่วน ไอ ดี ใหม่อ่ะผมแนะนำว่าเคลียร์ด่านปลดด่านให้ได้เยอะที่สุดไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเรากลับมาเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะเราสามารถกด skip ได้นะ เกมเนี้ยถ้ามี damage สองตัวตอนเล่นเราสามารถปล่อย auto ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องเซตอะไรมาก แล้วก็ดันตรงเนี้ยจะลงได้ week ละสามครั้งนะครับ อันนี้แนะนำว่าอย่าลืมมาลง ตรงนี้จะได้ของค่อนข้างเยอะ จุดฟาร์มสุดท้ายหลังช่วง end game ก็คือเราต้องมาฟาร์มประดับทำชุดให้ตัวละครที่เป็นมนุษย์ ชุดจะมีสูงสุดที่ห้าดาวนะ เนี่ยเป็นชุดห้าดาวแบบนี้ หาชุดที่เป็นห้าดาวแล้วก็เป็นออฟที่เราต้องการ นั่นคือปลายทาง เรื่องตัวโจมตีเนี่ย มันจะมีเน้น cri rate กับเน้น at อันนี้ก็เลือกเอาว่าอยากเล่นแบบไหน ส่วนตัวผมไม่ชอบเน้น cri เพราะว่า cri rate ถ้ามันไม่ติดขึ้นมาก็คือ damage มันจะเบา ผมก็เลยจะเน้นเป็น at ไปเลย ถ้าทำได้ แต่บางตัวอาจจะต้องเน้นเป็น cri rate cri damage เพราะว่า skill มันเล่นแบบนั้น แนะนำให้ดู skill ตัวละครตัวนั้นๆแล้วก็บิวชุดกับทีมตามที่แบบเราอยากจะเล่น โอเค แล้วก็ทุกครั้งที่มีตู้กาชาเข้าอ่ะ มันจะมีโหมดให้เรามาทดลองตัวละครแล้วก็จะได้ห้าสิบเพชรด้วย อันนี้อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ มันจะแจกเพชรทุกครั้งที่มีตู้เข้า อีเวนต์แรกของเกมที่เข้ามา จะเป็นอีเวนต์ตีบอสไคจูที่ตีรวมกันทั้งเซิร์ฟ ซึ่งบอสโดนจัดการใน สาม วันนะ dev ประเมินพลังผู้เล่นต่ำไป ตรงนี้ก็จะได้รางวัลเป็นตั๋วกาชา แล้วก็ฮุง energy กับพวกเครดิต ตอนนี้ต้องรอบอสตัวใหม่มา รวมๆโหมดการเล่นจะมีประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มเพชร คือคุยกับตัวละครแล้วเพื่อ ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเพชร คุยกับตัวละครเพื่อเอาเพชรสิบเม็ดนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเพชรหมดตัวแล้วก็ค่อยมาเอาก็ได้ อันนี้ผมขี้เกียจ สุดท้ายจะเป็นโหมด Expedition นะครับ โหมด Expedition เนี่ย อันนี้ไม่มีผลกับการรี energy ข้างบน แต่แนะนำว่าเล่น Expedition ให้ถึง rank สี่ ตอนนี้มันตันที่ rank สี่ แล้ว Energy จะรีเต็มทุกๆ สิบเอ็ด ชั่วโมง ก็ตั้งเวลาไว้ แปด ชั่วโมงทุกวันเข้ามากด skip หลักๆเกมทำแค่นั้นนะในโหมด Expedition เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจ แต่ว่าถ้าไม่ขี้เกียจก็ อันนี้แนะนำว่าเล่นให้ได้วันละสักสองร้อยกิโล สามสี่ รอบนะ มันจะเก็บแต้มฟาร์มของได้เพิ่มอีก ซึ่งตรงเนี้ยเล่นแล้วมันจะได้เพชรจากใน Achievement เป็นจุดฟาร์มเพชรสุดท้าย Achievement ตรงนี้ ส่วนของที่แนะนำให้อัพจะเป็นตัว Support Attack อันนี้จะช่วยดันด่านได้เร็วขึ้นสำหรับคนขี้เกียจเล่น อย่างผมก็ขี้เกียจเล่น ผมก็จะดันแค่นี้ แล้วก็ดันให้มันถึง สองร้อย แล้วก็ออกนะโหมด Expedition เนี่ย ตรง Collapse Route เนี่ย มันจะ drop ทุก สี่สิบห้า ชั้น ถ้าเล่นถึง สองร้อย ชั้นก็รอบถัดไปที่เราเข้ามา มันจะได้ สี่ กล่อง ตรงนี้แนะนำว่าเล่นถึง สองร้อย แล้วค่อยกดออก มันจะปลดตรงว่า ห้าสิบ กิโลเนี่ย มันจะปลดให้เรากดออกจาก Expedition ได้นะครับ ส่วนเรื่องการอัพก็หลักๆผมแนะนำให้อัพเป็นพวก Support Attack ถ้าจะเน้นนั่งเคลียร์ด่านแล้วอ่ะ ค่อยมาอัพเงิน แล้วก็นั่งนั่งเล่นไป แต่ว่าถ้าเราจะปล่อย auto อย่างเงี้ยก็เน้นแค่ Support Attack แล้วก็ดันดันให้มันถึง สองร้อย แล้วก็ออกเนี่ย Collapse Route มันก็จะ drop มา มันจะ drop เป็น skill แล้วก็ buff ที่เราเอามาใช้กับตัวละครพวกเนี้ยโอเคพอถึง สองร้อย แล้วเราก็กดออกได้เลยนะ ถ้าขี้เกียจเล่นต่อ เพราะว่าหลังๆไปอ่ะบอสจะถึกขึ้น มอนจะถึกขึ้น ส่วนของที่ควรต้องซื้อก็คือซื้อตัวละครให้หมดนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยซื้อสามอันแรกไว้ อันด้านล่างก็จะเป็น auto อย่างอื่น แต่ว่าตรงเนี้ยราคามันจะสูงแล้ว ผมแนะนำว่าซื้อตัวละครก่อน ได้ตัวละครครบก่อนค่อยกลับมาซื้อก็ได้ตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าอยากเล่นให้เร็วขึ้นอ่ะ แนะนำว่าซื้ออันนี้ แล้วก็ซื้อตัวเท้าของโฮชินะไว้ มันจะทำให้ตัวละครวิ่งเร็วขึ้น มันจะดันไปได้เร็วขึ้น กับตรงนี้ต้องใช้เพชรซื้ออยู่ประมาณ เก้าร้อย ซื้อแค่สามอันนี้ ตัวสามอันล่างนี่ยังไม่ค่อยมีผลมากนะ การใช้ตัวละครที่มันเป็น character ของในเรื่องอะตัวพวกนี้มันจะเก่งกว่าไอ้ทหารเบสสองตัวที่มันให้มาเริ่มต้น เพราะฉะนั้นพยายามปลดตัวละครให้ได้เยอะก่อน ตรงนี้สำหรับเล่น สองร้อยกิโลอ่ะสามอันแรกก็พอละ อันหลังๆก็คือตรงนี้มันจะเป็นปุ่มเก็บเงินอัตโนมัติ แล้วก็จะเป็นปุ่ม auto ของไอ้ที่มันปล่อยจรวดอ่ะ โอเค แล้วพอเรากลับเข้าไปเล่นอีกรอบนึง มันก็จะให้ collect loot มา อันนี้ก็จะเป็น skill ต่างๆ ก็สะสมอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ยิ่งเล่นบ่อยก็จะยิ่งง่ายขึ้น ช่วงแรกถ้าอยากกัดเพชรฟาร์มแนะนำว่าให้กัดถึง rank สี่สิบ นะครับ มันจะปลด rank สี่แล้วมันจะฟาร์มทุกอย่างได้ง่าย แต่สายฟรีผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพชร เพราะว่าเพชรมันใช้สำหรับเปิดกาชานะ แล้วก็ rate กาชาเกมเนี่ยเหมือนจะดี แต่ดู pick up แรกมานี่คนแตกไปเยอะอยู่ เกมนี้ยังไม่ลง Steam นะ แต่ว่าเห็นประกาศว่ากำลังจะลง Steam ในเร็วๆนี้ ประมาณหนึ่งเดือน เพราะกระแสตอบรับของเกมค่อนข้างดี อันนี้ใครมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเพิ่มได้นะครับ ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมตอบไปให้